จากการที่ได้ไปจัดทริปอยู่สมุยนะคะ ก็มีการเว้าเปิดใจกันค่ะพี่น้อง เห็นคลิปบอสบิ๊กแล้วข้อยก็น้ำตาไหล มาให้กำลังใจบอสบิ๊กกันค่ะพี่น้อง
ชมกัน เท่าไหร่ ใครใครอะไรก็พูดมาเนี่ย อีหลี ห้องอะไรก็มู คือไม่ค่อยได้ชมน้องแต่ว่า ไม่เคยได้ชมน้อง อย่าเพิ่งพูด คือไม่ได้ชมน้องเท่าไหร่แต่ว่า ก็คือถ้าใครติดตามจะรู้ว่า ก็คือดูแลน้องมาตั้งแต่ไม่มีอะไร มาอยู่เมืองไทยใหม่ไม่มีอะไรก็ให้น้องตลอด ดูแลรักตลอดว่าบอกใครได้ชมหน้าแต่ว่า ก็อาจจะปล่อยกันละกันตามภาษาแต่ว่า คือลูกคนละแม่ก็จริงนะ แต่ว่า มันมีความคล้ายคลึงหลายๆอย่างฮักนางแบบ มาก ๆ แต่ว่าไม่ได้ชมออกเสียงมากว่า คนที่เรารักใครเราไม่ค่อยได้ชมใคร แต่เราเห็นอยู่ว่าใครเป็นใคร
จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กเด้อค่ะ สู้สู้เด้อ เอฟ ซี ของบอสบิ๊กก็หลาย ฝากติดตามช่องสาวอุ้ม ชาแนล นำแหน่เด้อค่ะ